สวัสดีครับ จอมเจ้าเจ้าวันนี้มาตัดอ้อยครับ ให้แม่มะลิกินครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ แดดกำลังขึ้นนะครับ
แป๊บเดียวจริงๆครับ
ควานเขียวครับฝากช่องหน่อยครับควานเขียว
ครับ ไปฝากเลยครับช่องอะไรครับ
ครับ ช่องพังมะลิท้องครับ
ครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามครับติดตามได้ครับช่อง
พังมา
พังมะลิทองครับ
ท้องครับท้องได้16 เดือนแล้วครับ
16 เดือนแล้วครับครับติดตามช่องได้ครับช่อง อะไรครับ
พังมะลิท้องครับ
พังมะลิทองครับผม
ครับ
FC ท่านใดที่ยังไม่ติดตามช่องมะลิทองครับก็ติดตามได้ครับ นี่ก็มาตัดด้วยครับมาตัดอ้อยด้วยครับ
ครับมาตัดด้วยครับ
ครับผ
ได้คนละนิดคนละหน่อยก็พอครับ
ม ครับผมจัดไปครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มะลิทองเลยใช่ไหมครับโดยพิมพ์ว่ายังไง
ครับ ครับมะลิท้องครับ
พิมพ์ว่ามะลิทองบ่
ครับผมพังมะลิท้อง
ช่อง พังมะลิทองเลย
ครับพิมพ์ไปเลยครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับ
ครับช่องยังใหม่อยู่ครับ
ยังไงครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้มาตัดอ้อย หมดเกลี้ยงแล้วครับนี่ คนเยอะครับวันนี้ รถไม่ต่ำกว่า20 กว่าคันครับ ครับตอนนี้ก็หมดเกลี้ยงแล้วครับ รถเยอะคนก็เยอะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับแม่แม่ FC ทุกท่านครับ สวัส ควานเขียวเป็นสะพานบุญให้ครับ ตัดอ้อยวันนี้ครับ นี่ครับกำลังเอาขึ้นรถเต็มเลยครับ
จะไรแล้วเกียว จะไรแล้ว
พอแล้ว
แต่งกันเลยครับแต่งกันเลย คนละนิดคนละหน่อย
ไปฝากช่องนี้ปิดโชว์อะไรวางไง
ฮะ
ไปฝากช่องนี้โชว์อะไรวางไง
เฮ้ยแต่ต้องประกาศเลย ดู
ครับบรรยากาศช่วงเช้าๆครับ ตัดอ้อยครับ ควานเขียวเป็นสะพานบุญให้ครับวันนี้ครับ พวกพี่น้องพวกชาวช้างมาตัดอ้อยกันเต็มเลยครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วครับแม่มะลิรอกินครับ แม่มะลิดึงกินเองเลยครับ เบาๆแม่มะลิ เดี๋ยวพ่อควานจะเอาอ้อยลงก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ อ้อยลงก่อน แม่มะลิ ไปกินตอนเย็น อ้อยครับตัดอ้อยทุ่งนาครับ กว่าจะมาถึงก็ ไกลเหมือนกัน อ้อยสวยๆ ให้แม่มะลิกิน ครับตอนนี้ก็เอาอ้อยลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับแม่แม่ FC ทุกท่านครับ วันนี้ไปตัดอ้อย ควานเขียวเป็นสะพานบุญครับวันนี้ เอาลงจากรถเรียบร้อยแล้วครับ อาหารเย็นอาหารเช้าสำหรับแม่มะลิ คนสวย ขยะยังไม่ได้เก็บเลยวันนี้ บรรยากาศยามสายๆ เดี๋ยว กินอ้อยกินอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ จะพาไปกินน้ำก็เอาไป ผูกไว้ในป่าเหมือนเดิมครับทุกๆวันครับ เจ้านำโชค เจ้าขาว มองดูช้างกินอ้อย ไงไอ้โชค หิวอ้อยไหม หิวอ้อยไหมโชค ขอบคุณสำหรับ ควานเขียวมากๆครับที่เป็นสะพานบุญให้เราครับได้ไปตัดอ้อยให้ แม่มะลิได้กินวันนี้ครับ แม่มะลิก็กินอย่างอร่อยอร่อยเลยครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านหน่อยเลยแม่มะลิ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แม่มะลิกินอ้อย อย่างอร่อยอร่อยเลยครับ ยินดีๆมะลิ คนสวย ไปดมอะไรนั่น อร่อยไหมแม่มะลิคนสวย อ้อยสดๆ ขอบคุณสำหรับแม่แม่ FC ทุกท่านครับที่ให้ควานเขียวเป็นสะพานบุญ ส่งคะแนนมาให้ควานเขียว จัดซื้ออ้อยให้กินครับขอบพระคุณอย่างยิ่งครับแม่แม่ FC ครับ เอาเลยแม่มะลิกินให้เต็มที่เลย กินให้อิ่มไปเลย เดี๋ยวไปกินน้ำอาบน้ำ ก็เอาไปไว้อยู่ในป่า ตอนเย็นๆก็เอาเข้ามาบ้านครับ ก็อยู่บ้านมันไม่มีร่มให้เขาอยู่ครับ ครับสวัสดีแม่แม่ FC หน่อยเลยแม่มะลิคนสวย คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ